เสี่ยรวยล้นฟ้า อยากจะรู้นัก เสี่ยทำแบบนี้ ตายไปเจ้าความรวย เอาเงินไปได้ไหม เที่ยงตรงของวันที่ 25 มิถุนายน 2530 รถปิกอัพสีดำคันหนึ่ง แล่นเข้าไปจอดที่ลานจอดรถหน้าร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านขายอุปกรณ์เรือประมงที่ใหญ่ที่สุด ในตลาดปากน้ำปราณ แล้วชายวัยกลางคนที่นั่งคู่มากับคนขับ ก็หิ้วกระเป๋าแฮนด์แบ็กมีตราของบริษัทการบินแห่งหนึ่ง เดินเข้าไปในร้าน โดยมีชายอีกคนที่นั่งคู่กันอยู่เบาะด้านหน้า เดินตามหลังไปติดๆ ซื้ออะไรครับ พนักงานขายของในร้านเอ่ยปากถาม พลางยิ้ม เพราะคิดว่าเป็นลูกค้าชาวประมงที่มาซื้อเครื่องอะไหล่เรือทั่วๆไป ผมมาพบเสี่ยปิง เสี่ยปิงอยู่หรือเปล่า ชายวัยกลางคนที่หิ้วกระเป๋าแฮนด์แบ็กเอ่ยปากถามถึงเสี่ยปิง เจ้าของร้านดังกล่าว และพร้อมกับชำเลืองมองที่โต๊ะบัญชีอันว่างเปล่า ด้านในสุดของร้านแวบหนึ่ง อ๋อ นึกว่าใคร เสี่ยนั่นเอง เชิญครับ ในช่วงจังหวะดังกล่าวนั้น บุรุษร่างใหญ่ผิวขาว ก็เดินออกมาจากห้องน้ำ พอเห็นบุรุษวัยกลางคนก็จำได้ จึงเอ่ยปากทัก และเชื้อเชิญให้นั่งด้วยความคุ้นเคย ผมมาเรื่องที่ดิน พอหย่อนตัวลงบนเก้าอี้ บุรุษวัยกลางคนก็เปิดฉากการสนทนา ถึงสาเหตุของการมาพบโดยไม่อ้อมค้อม ทนายของผมก็เคยเตือนเสี่ยแล้วว่า ที่ดินของเสี่ยจะหลุดจำนอง เพราะเสี่ยผิดข้อสัญญา แต่เสี่ยก็ไม่เคยสนใจที่จะติดต่อกับผม ทนายของผมก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามสัญญา เสี่ยปิงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขณะนี้ผมได้เตรียมเงินสดมาไถ่ถอนแล้ว เสี่ยควรจะเห็นใจผมบ้าง เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ผมแย่จริงๆ คู่สนทนาพูดพลางรูดซิปให้เสี่ยปิง ธนบัตรใบละ500 บาทหลายปึกที่บรรจุอยู่ในกระเป๋าแฮนด์แบ็กซึ่งตัวเขาหิ้วถือมาวางอยู่บนโต๊ะนั่นเอง ผมเสียใจ ผมต้องปฏิบัติตามสัญญา เมื่อเสี่ยขาดส่งทั้งต้นและดอก ที่ดินก็ต้องหลุดจำนองตามสัญญาที่เสี่ยได้ทำเอาไว้ เสี่ยปิงก็ยังคงยืนยันตามสัญญาที่เคยทำเอาไว้ เล่นเอาบุรุษวัยกลางคนต้องกลับออกไปด้วยความโกรธจัด หลังจากเกิดทะเลาะโต้เถียงกันอยู่พักใหญ่ โดยกล่าวทิ้งท้ายให้เสี่ยปิงคิดเป็นการบ้าน ด้วยประโยคคำพูดที่เป็นในๆว่า ที่ดินผืนนี้เปรียบเสมือนชีวิตทั้งชีวิตของผม เสี่ยทำแบบนี้เหมือนกับจะฆ่าผม คนเราถ้ายังไม่โดนกับตัว ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน เสี่ยร่ำรวยล้นฟ้าอยู่แล้ว คนเราเวลาตายเอาเงินติดตัวไปไม่ได้หรอกครับ แทนที่จะโกรธหรือหวาดกลัวต่อคำขู่ขวัญ เสี่ยปิงกลับหัวเราะเฮ่อๆแล้วพูดตามหลังไป เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ ไม่เฉพาะแต่รายของมึงคนเดียวที่ถูกยึด ก่อนหน้ามึง กูก็ยึดที่ดิน300ยอด และบางปูมาแล้วหลายแปลง ขืนใจอ่อนกับพวกมึง กำไรกูก็หดเท่านั้น พวกมึงมันก็คล้ายๆกันทุกคน อีตอนไม่มีเงิน ถึงกับกราบไหว้อ้อนวอนกู เพื่อเจ้าที่ดินมาจำนอง แล้วก็ขาดส่งเป็นประจำ แต่พอมีเงินเข้าหน่อย ก็จองหองพองขน คนอย่างพวกมึง มันจะมีน้ำยาอะไรวะ เสี่ยปิงคิดแบบคนที่ร่ำรวยทั่วๆไป คือดูถูกพวกลูกหนี้ ว่าไม่มีน้ำยาอะไรจะมาสู้รบปรบมือกับตัวเองได้ วันที่ 28 มิถุนายน 2530 หลังจากเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเพียง 3 วัน ก่อนเวลา 20 นาฬิกาเพียงเล็กน้อย ร้านค้าดังกล่าวก็ยังคงเปิดขายอยู่ตามปกติ หลอดฟลูออเรสเซนต์ภายในร้าน ขนาด 3 คูหาสว่างไสว มองเห็นชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไหล่เครื่องยนต์ที่ใช้กับเรือประมง ตั้งเรียงรายอยู่บนพื้น และในตู้อย่างถนัดตา โดยเฉพาะขวดสายพาน ซึ่งแขวนระยงระยางอยู่ข้างฝาเต็มไปหมด เสี่ยปิง นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนเก้าอี้หลังโต๊ะทำงาน ซึ่งเป็นโต๊ะเหล็กขนาดใหญ่ มีเครื่องรับโทรทัศน์ขนาดเล็ก แบบใช้แบตเตอรี่ จอรับภาพประมาณ 6 นิ้ว ตั้งอยู่คู่กับเครื่องโทรศัพท์ ส่วนด้านข้างของโต๊ะทำงาน ซึ่งติดกับผนังห้อง ออกแบบทำเป็นชั้นวางของ มีอุปกรณ์เครื่องอะไรวางอยู่ตามช่องต่างๆ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนนางกิมเตียง ภรรยายืนอยู่หน้าร้าน เนื่องจากยังเป็นเวลาหัวค่ำ ภายในร้านจึงมีชาวประมงเข้ามาซื้อเครื่องอะไรอยู่ไม่ขาดระยะ เวลา 20 นาฬิกาตรง รถมอเตอร์ไซค์แบบวิบากคันหนึ่ง แล่นผ่านหน้าร้านดังกล่าวไปอย่างช้าๆ คนขับและคนซ้อนท้ายแต่งชุดดำแบบชาวประมงทั่วๆไป พอเห็นเจ้าของร้านนั่นคือเสี่ยปิง นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโต๊ะ รถมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าว มันก็เลี้ยวกลับมาอีกครั้ง แล้วจอดเยื้องอยู่กับร้าน ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ภายในร้านได้อย่างถนัดถนีทุกแง่ทุกมุม บุรุษที่ซ้อนท้าย มันยกมือตบหลังคนขับรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งยังไม่ได้ดับเครื่องยนต์ เหมือนกับจะเป็นอาณัติสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเดินงุดงด มุ่งหน้าเข้าไปในร้าน ซื้ออะไร นางกิมเตียง ภรรยาของเสี่ยปิง ซึ่งยืนอยู่หน้าร้านเอ่ยปากถาม น็อตแบบนี้มีหรือเปล่า บุรุษร่างสันทัด ที่ใส่กางเกงจีนสีดำค่อนข้างจะใหญ่รุ่มร่าม โดยเฉพาะเสื้อสีเดียวกัน ก็ดูเหมือนจะหลวมโครกอย่างน่าผิดสังเกต เขาตอบห้วนๆพลางยื่นน็อตที่ตัวเองถือติดมือมาเป็นตัวอย่าง เพื่อให้นางกิมเตียงดู มีอยู่ข้างในน่น ไปเลือกเอาเองนะ นางกิมเตียงพูด พลางหันหน้าไปทางอื่นอย่างไม่สนใจ เพราะเห็นว่าไม่ใช่ลูกค้ารายใหญ่ บุรุษดังกล่าวก็เลยเดินเข้าไปในร้านทันที เสี่ยปิงเงยหน้าขึ้นจากหนังสือพิมพ์แวบหนึ่ง พอเห็นลักษณะการแต่งตัวของบุรุษดังกล่าว ซึ่งคล้ายๆกับชาวประมงทั่วๆไป ก็ก้มหน้าลงอ่านหนังสือพิมพ์ตามเดิม อย่างไม่สนใจอะไร พลันบุรุษในชุดกางเกงจีนก็ฉกมือวาบเข้าไปใต้ชายเสื้อ แล้วดึงปืนพกกระบอกเครื่องออกมา พลางกระโจนพรวดเข้าไปหาร่างของเสี่ยปิง พร้อมกับใช้หัวแม่มือขวาง้างนกปืนซึ่งขึ้นลำเอาไว้แล้ว แต่ลดนกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุปืนลั่นขึ้นไปจนสุดในจังหวะเดียวกันนั้น เสียงฝีเท้าอันผิดสังเกตทำให้เสี่ยปิงเงยหน้าขึ้นจากหนังสือพิมพ์ฉบับภาษาจีนที่ตัวเองกำลังอ่านอย่างใจจดใจจ่ออีกครั้ง พอเห็นทูตมรณะในมือของบุรุษดังกล่าวอย่างถนัดตา ก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัวปากก็ร้องตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ พลางยกแขนซ้ายขึ้นปิดหน้าตามสัญชาตญาณ และในทันใดนั้นเอง เฮ้ย เปรี้ยง ก็เพราะเสียงร้องของเสี่ยปิงนั่นเอง ที่ทำให้บุรุษในชุดกางเกงจีนสีดำซึ่งขณะนี้ เปลี่ยนสภาพจากลูกค้ามาเป็นมือปืนตัดสินใจเหนี่ยวไก ยิงเข้าใส่ร่างของเสี่ยปิงทันที เสียงกระสุนขนาด11 มม. ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วร้าน หัวทองแดงพลาดจากจุดตาย พุ่งทะลวงเข้าเจาะแขนซ้ายที่ยกขึ้นมาจนสะบัดวาบตกห้อยอยู่บนตักของเสี่ยปิงอย่างทันตาเห็น พอกระสุนนัดแรกผิดเป้าหมาย มือปืนในชุดเครื่องแต่งกายชุดกางเกงจีนสีดำ ก็กระโจนพรวดเข้าไปประกบแล้วจ่อยิงอีกนัด เป้าหมายก็คือใบหน้าของเสี่ยปิง ที่แยกเขี้ยวด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวเพราะบาดแผลจากกระสุนปืนนัดแรกของมัน และในทันใดนั้น เปรี้ยคราวนี้ไม่มีพลาดแต่ก็ยังไม่เข้าจุดตายอีกเช่นเคยเพราะมันเจาะเข้าไปบริเวณไหปลาร้าด้านซ้าย แรงปะทะของกระสุนปืนขนาด11 มม.ทำให้ร่างอันล่ำสันของเสี่ยปิงเอียงวาบจากเก้าอี้ในลักษณะเอาหัวห้อยทิ่มกับพื้น เลือดทะลักออกมาแดงฉาน เจ้ามือปืนมันขยับหมุนตัวกลับเพื่อจะวิ่งหนีออกจากร้านแต่ก็เปลี่ยนใจ เล็งปืนเข้าใส่ใบหน้าของเสี่ยปิงที่ทิ่มอยู่กับพื้น แล้วก็เหนี่ยวไกเป็นนัดที่3เปรี้ยง พอเห็นปลายคางด้านซ้ายของเสี่ยปิงเป็นรูโหว่ เพราะอำนาจที่เกิดจากฝีมือการยิงของตัวเอง มือปืนผู้อุกอาจมันก็หมุนตัวกลับแล้วก็วิ่งออกจากร้านในขณะที่ทุกคนภายในร้าน ยังคงตกตะลึงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำอะไรไม่ถูก ปล่อยให้บุรุษในเครื่องแต่งกายชุดดำ วิ่งไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของสมัครพรรคพวกอีกคน ซึ่งยังคงจอดติดเครื่องรออยู่ แล้วก็ขับหลบหนีไปจากหน้าร้านดังกล่าวด้วยความเร็วสูงพอห่างจากที่เกิดเหตุพอสมควร ทั้งคนขับรถมอเตอร์ไซค์และมือปืนก็รีบจอดรถ แล้วถอดชุดเครื่องแต่งกายแบบชาวประมงแบบหลวมโคก ซึ่งสวมทับชุดเครื่องแต่งกายอีกชั้นเอาไว้ แล้วก็ขับรถหลบหนีไป ตามเส้นทางที่วางแผนล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้ว ไม่หลงเหลือคราบมือปืนหรือรูปพรรณของคนร้ายให้ตำรวจวิทยุดักจับได้อีกเลย พอหายจากการตกตะลึงนางกิมเตียง ก็ผวาเข้าไปประคองร่างของสามีเป็นคนแรก แล้วอึดใจต่อมาภายในร้านก็เต็มไปด้วยญาติพี่น้องและลูกจ้างที่เข้ามาดูอาการของเสี่ยปิงกันแน่นขนาดไปหมด เสี่ยยังไม่ตายเร็วรีบเอาไปโรงพยาบาล เมื่อเห็นว่าเสี่ยปิงยังคงมีลมหายใจอยู่ กลุ่มญาติๆก็รีบหามร่างที่แดงฉานไปด้วยเลือดของเสี่ยปิง ไปขึ้นกระบะท้ายรถปิกอัพ รีบนำส่งโรงพยาบาลปราณบุรี แต่ปรากฏว่าเสี่ยปิงถึงแก่ความตาย ก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาล ร้อยตำรวจเอกกิติพงศ์พรหมสวัสดิ์นายร้อยเวรสภ.ปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งในเวลาต่อมาว่ามีเหตุการณ์ยิงกันตายณร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำปราณ จึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุพร้อมกับพันตำรวจโทเฉลิมพันธ์คล่องคำนวณการสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีนราสุขหาสูญหะสารวัตรปราบปรามพันตำรวจโทเฉลิมพันธ์สารวัตรใหญ่ ได้วิทยุให้ทีมสายตรวจพิเศษ191ของสภ.ปากน้ำปราณจำนวน5คน ซึ่งนำทีมโดย จ่าสิบตำรวจปรีชาไพรฤกษ์ มือปราบฝีมือดีอดีตนักมวยชื่อดังจ่าสิบตำรวจธีรพลตังกุลานนท์สิบตำรวจเอกชัยวุฒิชินเกตสิบตำรวจเอกสุพิษพันนิต และสิบตำรวจโทอำนาจดิศร ออกสกัดจับคนร้ายเป็นอันดับแรก ตามรูปพรรณของคนร้ายจากคำให้การของนางกิมเตียงผู้เห็นเหตุการณ์โดยใกล้ชิด มันใส่กางเกงจีนสีดำ ฉันถามว่ามาซื้ออะไรมันบอกว่าจะมาซื้อน็อต พอหันไปอีกทีเสี่ยก็โดนยิงจนตกจากเก้าอี้ นางกิมเตียง ภรรยาของเสี่ยปิง อายุ 44 ปีเจ้าของร้านดังกล่าวเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังในสภาพทั้งเสื้อและกางเกง ตลอดจนเนื้อตัวแดงฉานที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงจากร่างกายของสามี หลังจากเกิดเหตุไม่ถึงชั่วโมง ฐานะของเสี่ยปิงเป็นคนร่ำรวยมีกิจการในการค้าหลายอย่าง นอกจากร้านขายอุปกรณ์การเดินเรือแล้ว ยังมีปั๊มน้ำมันตลอดจนเป็นนายหน้าขายที่ดินอีกด้วยดังนั้น ข่าวการตายจึงลามสะพัดไปอย่างรวดเร็ว มิช้า หน้าร้านก็แน่นขนาดไปด้วยฝูงชน ประเด็นในการลอบสังหารเสี่ยปิง ผมคิดว่าน่าจะมาจากการขัดผลประโยชน์ทางการค้ามากกว่าและอีกอย่างเท่าที่ทุกคนทราบเสี่ยปิงก็ยังรับจำนองที่ดินจนกระทั่งมีการทะเลาะกันเมื่อเสี่ยปิงยึดที่ดินเหล่านั้น เพราะเจ้าของผิดสัญญาไม่ยอมส่งทั้งต้นและดอก ลูกฉันเป็นคนทำมาหากินทำไมต้องมาฆ่าแกงกันแบบนี้ นางหอแม่ของเสี่ยปิง ร้องคร่ำครวญปิ่มว่าจะขาดใจตาย การตายของเสี่ยปิงเป็นการกระทำที่อุกอาจพันตำรวจโทเฉลิมพันธ์คล่องคำนวณการสารวัตรใหญ่สภ.ปราณบุรีจึงตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษ เพื่อทำการล่าคนร้ายรายนี้ให้จงได้ พร้อมกับตั้งประเด็นการสังหารเอาไว้2อย่างด้วยกัน คือขัดผลประโยชน์ด้านการค้า หรือเจ้าของที่ดินบางราย ที่ถูกเสี่ยปิงยึดส่งมือปืนรับจ้างมาล้างแค้น แต่สำหรับจากแหล่งข่าว ซึ่งเข้าไปเจาะหาข้อมูลคดีนี้ ก็มีความเห็นเหมือนกับท่านสารวัตรใหญ่ ในประเด็นที่2ทั้งนี้ก็เนื่องจาก ในวันที่บุรุษวัยกลางคนหิ้วกระเป๋าแฮนด์แบ็ก นำเงินมาไถ่ที่ดิน แล้วเกิดการทะเลาะกับเสี่ยปิงนั้น ลูกจ้างคนหนึ่งภายในร้าน ซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆได้นำคำพูดของบุรุษดังกล่าว มาเล่าให้กับแหล่งข่าวฟัง และพร้อมกับออกความเห็นด้วยความมั่นใจ ผมว่าต้องเป็นมือปืนของไอ้หมอนั่นอย่างแน่นอนครับพี่ มันพูดข่มขู่เสี่ยว่าที่ดินผืนนี้เปรียบเสมือนชีวิตทั้งชีวิตของผม เสี่ยทำแบบนี้เหมือนกับจะฆ่าผม เสี่ยร่ำรวยล้นฟ้าอยู่แล้ว คนเราเวลาตายเอาเงินติดตัวไปไม่ได้หรอกครับ มีอยู่วิธีเดียวตำรวจจะต้องสืบให้รู้ว่าบุรุษคนที่เอาเงินมาไถ่ที่ดิน แล้วเกิดการทะเลาะกับเสี่ยปิงก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่เสี่ยปิงจะโดนยิงตายเพียง3 วันคือใคร เพราะมันจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่สามารถโยงใยเข้าไปถึงผู้จ้างวานและตัวมือปืนได้อย่างไม่ยากเย็น ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ